โครงการเราชนะไม่โอนเงินสดเพราะเหตุใด นายอาคมแจ้งเหตุผลชาวเน็ตไม่ปลื้มเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวสารสาระดีๆมาแจ้งให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีก็ได้เคาะโครงการเราชนะประชาชนบางส่วนก็คาดหวังว่าจะได้รับเงินสดจากโครงการนี้แต่รัฐบาลไม่ใช้วิธีโอนเงินสดให้ ก็หลังจากที่วันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ชี้แจงรายละเอียดโครงการเราชนะกรณีไม่โอนเงินสดให้ประชาชนโดยระบุว่าสำหรับโครงการเราชนะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้แต่รูปแบบจะใช้ร่วมกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการของรัฐเช่นร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและร้านค้าและผู้ให้บริการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะซึ่งขณะนี้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการแล้วหนึ่งล้านแห่ง ในกรณีที่ประชาชนเรียกร้องอยากให้จ่ายเป็นเงินสดมากกว่าเพื่อที่จะนำไปใช้หนี้นอกระบบนั้นเบื้องต้นกระทรวงการคลังไม่ได้สนับสนุนหนี้นอกระบบซึ่งการนำเงินไปใช้จ่ายในลักษณะนี้ก็ไม่สนับสนุนซึ่งมาตรการดังกล่าวต้องการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในรอบใหม่นี้ นอกจากนี้ยังต้องสนับสนุนสังคมไร้เงินสดส่วนคนไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเชื่อว่าจะเป็นส่วนน้อยเพราะบางคนก็ถือบัตรสวัสดิการอยู่แล้วแต่หากใครไม่มีก็ต้องรบกวนเพราะตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วและขอย้ำว่าคนเข้าร่วมโครงการเราชนะสามารถใช้สิทธิ์ร่วมกับคนละครึ่งได้ขณะเดียวกันร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่ขายของรับเงินจากเป๋าตังก็สมัครเข้าร่วม โครงการเราชนะได้เช่นกัน ทั้งนี้ยืนยันจากกระทรวงการคลังและก็ธนาคารกรุงไทยมีระบบตรวจสอบการทุจริตแม้จะขยายการใช้งานครอบคลุมไปถึงภาคบริการซึ่งที่ผ่านมาก็มีการตรวจจับร้านค้าที่ทุจริตในโครงการคนละครึ่ง แล้วกว่า เก้าร้อย รายซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ สำนักข่าวมติชนก็ได้รายงานว่าระหว่างที่นายอาคมไลฟ์สดผ่าน เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังก็มีผู้รับชมนับหมื่นคนนะคะซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวซึ่งความเห็นเป็นไปในทางทิศเดียวกันว่าขอเป็นเงินสดดีกว่าอีกทั้งมองว่ารัฐบาลคิดเรื่องมาตรการเยียวยาเองโดยไม่ฟังเสียงจากประชาชน นี่ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งของประชาชนนะคะที่ได้สอบถามเข้าไปว่าทำไมถึงไม่มีการจ่ายเงินเป็นเงินสดให้แต่ว่าทางรัฐบาลก็เห็นแย้งนะคะเพื่อที่จะใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิดโดยการนำไปชำระสินค้าอุปโภคบริโภค นี่ก็จะเป็นข่าวข่าวนะคะที่ได้นำมาชี้แจงมาบอกต่อให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังรอรับฟังข่าวสารจากกระทรวงการคลังแล้วก็จากรัฐบาลอยู่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังรอข่าวสารจากกระทรวงการคลังนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ